ดินแดนป่าสอนล้อน สะอ่อนสาวบ้านแต้ งามแท่แลคิงไกล น้ำพ่มไหลพาน สงกรานต์ผู้กุมเข่า นมัสการพระเจ้าองค์ตื้อ ลือพระไก่สิงหนาถพระธาตุกุดจอก น้ำบ่งบอกคือเกษตรสมบูรณ์
จดหมายไปสองฉบับ ได้ฮับหรือเปล่าคนดี อาจากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญฉันมีคงจะได้เชยชม
ถ้าบุญฉันมีคงจะได้ชมเชยเย็นสางนกกะว่าวมันฮ้องยุงทองมันมาฮ้องไหววอนจากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
สายันตะวันแล่แล่เอ้าสาวบ้านแต้ขี่รถสักยานขี่ไปทุกถิ่นสถาน
ขี่ไปทุกถิ่นสถาน
ขี่รถสักยานไปกระสันไหมเธอสักยานขี่ไปทุกถิ่นสถาน
ขี่ไปทุกถิ่นสถาน
ขี่รถสักยานไปกระสันไหมเธอ
ขี่รถจักรยานไปกับสันไหมเธอ เสียใจมันไกลไปหน่อย กล้วยอ้อยเป็นแต่ป่าซ้อนลอน ขี่ไปจนเขาเหนื่อยอ่อน ขี่ไปจนเขาเหนื่อยอ่อนป่าซ้อนลอนคือเกษตรสมบูรณ์ป่าซ้อนลอนคือเกษตรสมบูรณ์
เย็นสางนกกะว่าวมันฮ้องยุงทองมันมาฮ้องไหววอนจากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
เย็นสางนกกะว่าวมันฮ้องยุงทองมันมาฮ้องไหววอนจากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ครับขอเสียงเราจะได้ ร่วมกันนะครับเก็บภาพความประทับใจในอันดับแรกของการทำนานั่นก็คือท่าไถนานั่นเองนะครับและนอกจากกิจกรรมตรงนี้แล้วนะครับท่าไถนาก็ยังจะมีการหาปลานะครับสักจุ่มจุ่มปลานะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ปลาตัวใหญ่นะฮะปลาดุกปลาช่อนนะครับและในช่วงนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้เข้าร่วมทำการแสดงนะครับ ในเก็บภาพในช่วงแรกนะครับขออนุญาตนะครับปรบมือตามจังหวะเพลงมาเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งโยนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม น่ารักมากๆเลยนะครับ กิจกรรมวันนี้สาวบ้านแต้ขี่จักรยานทำนาโยนนะครับ ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ของเรานะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์นะครับ ต้นกล้าจากท่านผู้ใหญ่บ้านอาดุล นะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านกุดล้อนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านอาดุลหลากคำในวันนี้นะฮะ พร้อมด้วยการแสดงของกลุ่มแม่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยางนะครับผม ท่านนาย